มันหยังก่ออัน ห้อย มันบ่อยาก มันบ่อยากไปเที่ยวขอนแก่นบ่ <laughs> เอามาเอาหมูมันมาใส่
ใครเข้า จับบ่ล่ะ ไปไปก้นนะลูกน้อง ใครเข้าเลยเออ เนี่ย
ไปไป
ไปนั่น ไปนั่นนี่ออกก่อนเฮา เฮา
ไปย่างมักลาย่าง สองคู่ครับพี่น้องรอๆของห้อยพัน
ไปไปน้ำกันเนี่ย
แพ็คคู่เท่าใดละห้อยพัน
สี่หมื่นสาม
สี่สิบสาม
ครับ
โอ้
ว่าเลยสิบ่ยางน้ำกันเด้อ
รอครับเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้สองตัวนี่ ขุนก็ได้ งัวแบบนี้มันได้หลายหนาครับพี่น้อง สี่หมื่นสามแพ็คคู่
เฮ้ย
มันอยู่บ่บัง
มันอยู่ครับมันเบิดเลยดิ
ได้การแล้วมื้อนี้
ครับ
ครับ
เบิดเลยได้ยี่สิบเจ็ดตัวเบิดเลย
ยี่สิบเจ็ดตัวนี่มือ
เบิดจะเด็กพุ่นอ่ะ
มือนัดมันมัน
ครับนัดน้อยมันยังมันดอก
ครับ <laughs> ขี้ดื้อ <laughs> อยากมาหยอกครับพี่น้องผู้น้อยตัวนี้ ลูกไส้ห้อยทม ลูกตัวแม่
แม่
แดงเข้ม
ลูกช็อกโกแลต
โอ้ลูกเจ้าช็อกโกแลตเอกสารเพิ่นยังอยู่บ่ตัวนี้
เอกสารอยู่บ้าน
ครับ แม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับเครื่องดำ สิประมาณลูกแรกหรือลูกสองเพิ่นนอนตัวนี้เนาะ
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ เปิดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสาม
สี่หมื่นสาม
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับแสดงคุยกัน
ครับ โอ้ <laughs> นี่มาหาเหยียบตีนคนอยู่ตัวนี้ สูงใหญ่ครับแม่ เรียบ ใส่ได้อยู่พี่น้อง ลูกแรกเพิ่น เปิดมาสี่หมื่นสาม ผู้ใดต่อได้เอาเบอร์โทรไปนะพ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
แปดศูนย์สามเจ็ด
แปดศูนย์สามเจ็ด พ่อหยังฮะ
พ่อแปรอยู่หนองหาน
พ่อแปรหนองหานอุดรเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อแปรอ่ะพี่น้องมากระจังโทรมาคุยกับคุณพ่อเบิ่งครับพี่น้องลูกโต แม่ครับแดงเข้มมิลีพี่น้องตัวนี้ นางน้อยนี่ เอ้ามันก็น่ายืนดีๆกันนะให้เบิ่งคักๆกันนะหนาตึบครับพี่น้อง เอาฝากพี่น้องครับสี่สิบสามครับเพิ่นเปิด หลายบันไดเราห้อยคุ้มนี่
เท่าไหร่ครับ
เปิด
เปิดไปเศร้าเอ็ด
สองหมื่นเอ็ด แม่ท้องอ้วนเอ้ยท้องว่างหรือยังไงครับคืออ้วนแท้ หรือมัน
บ้านครับ
จักเดือนแล้วครับนี่
สี่ห้าเดือนนะครับ
สี่ห้าเดือนสมโตบ่
ครับ
สูงสิประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้องบอกลบเครื่องดำ ลูกโตแม่ สองอาจได้สามครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันตรวจน้อยเนาะ
ครับ
ครับ นี่ ลูกงามอยู่พี่น้องลูกตัวแม่สองหมื่นเอ็ดพี่น้องเอ้ยราคางัว ลูกตัวแม่ตัวบักใหญ่แล้ว มีเบอร์โทรบ่ห้อย
นี่ครับ
ฝากไว้เนี่ยครับผม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
หกเก้าเก้าสอง
หกเก้าเก้าสอง ห้อยหยังเหรอ
ห้อยทัดครับ
ห้อยทัด
ครับ
อยู่ทางไหนครับบ้านเขา
อยู่ทั้งหนองหานครับ
หนองหานอุดรเนาะครับเนาะ
ครับผม
ได้มาหลายบ่มื้อนี่
ได้มา สามตัวครับ
สามตัวขายไปแล้วบ่
ขายไปแล้วตัวนึง
ครับเอาเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยครับผมฝากพี่น้องครับ ลูกตัวแม่ เอาสวัสดีครับ ท่านเจ้าสัว <laughs> ได้หยังมามื้อนี่
นี่นี่
มาหรือจังไดล่ะ
มาสอบเย็นห้อง
ฮะ
ออกเย็นห้อง
ใกล้คลอด
เออเย็นห้อง
สมสมยังมาครับตัวนี้
ประมาณประมาณ
สม แม่เล่สมบามันครับ อุ้ยอาดลาดพี่น้องเอ้ย ลูกที่สองในท้องสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้
ใหญ่ยาวห้อง
ประกันเนาะ
ประกันเลยประกัน
ล้านเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอาไปนี่ซ้อมเด้อพี่น้องนี่ครับว่าเดือนนี้ครับ เปิดเท่าไหร่ครับแม่มัน
ห้องสามสิบห้า
สามหมื่นห้าพี่น้อง
ห้องเออ
ครับราคาห้อง ต่อได้หลายป่ะ
ได้ได้ได้
ได้ <laughs> มีตัวเดียวป่ะ
เออมาเดียว
ครับเอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
สองเก้าสองสอง
สองเก้าสองสองท่านเจ้าสัวทั้งเซกา
เจ้า
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผมฝากแม่ม่านครับ เอาเบิ้ง
เบิ้ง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 
ผูน้อย
ผูน้อย
โมเมนผูน้อยบ่น้อยครับ
ผูใหญ่ละเพียงข้อหมดเลย
สูงร้อยสามสิบห้าบวก ของแท้
เขาให้กันละสิบสาม
อยู่สนามเขา
สิบสี่สิบสี่สิบสี่
อยู่สนามเขาให้กันอยู่สิบสี่บ่
คนนี้เลยห้าร้อย
ห้อยกับห้อยให้กัน
มันพูดเฒ่าเลี้ยงบ่บางเขามีอีโต้เด้อ
โครงสร้างดีนะพี่น้องเอาเขาคุ้นครับนี่ได้การครับ
เขาไปซื้อ
สูงร้อยสามสิบห้าแล้วตอนนี้
ตัวนี้ขาย
อายุก็สิประมาณปีกว่าเปิดเปิดเท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
เปิด มองเขาจะเจ้าจะว่าจะเอาสิบสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อย
เออหมื่นสี่
สี่พันแล้วครับ
มันค่ากันอยู่ห้าร้อย
ค้ากันอยู่ห้าร้อย
ไทยขอนแก่น
ครับกับเอ่อในห่างขอนแก่น
หำหมดเสียหำ เป็นตะเลี่ยง
เอา
แม่นี่ไปแล้ว
เท่าไหร่ล่ะไปแล้วครับ
สิบห้า
โอ้สามร้อยสิบห้าสามร้อยสูงประมาณร้อยสามสิบครับ แม่แยกลูก
นี่ลูกมันเขาจะเอาแยกไปแล้วลูกมัน
ลูกก็ขายแล้ว
ลูกขายแล้วครับ
เท่าไหร่ล่ะครับลูกมัน
มันมันมันขายสิบห้า
สิบห้า
ง่วงง่วง ง่วงขันมันเลิกๆ
ครับ
ตัวนั้นมันเข่งมันเข่ง นั่นตัวน้อยๆสี่พันเขาซื้อกัน
โอ้เล่น้อย
เออเล่น้อยนะ
นางน้อย สี่พันครับพี่น้อง ชาเล่หน่อย เอา ให้เบิ่งครับพี่น้อง ราคา งัวครับเป็น ปล่อยเพิ่นปิดมัน เอ่อจบอยู่สนามครับพี่น้อง ถือพี่น้องเอ้ย เวียดมาไทยมา ต่างจังหวัดในจังหวัด ซื้อขายกันดีซื้อขายกันหลายแต่ว่า ถือครับพี่น้อง เพราะว่า หลักๆก็คืองัวมันหลายล่ะพี่น้อง งัวจน สิเพียง ข้างผมพี่น้องตัวนี้ก็ได้สิบสี่ห้าร้อยครับมองคนเสียว เอาให้เบิ่งราคาอยู่สนามครับพี่น้อง สิจุงไปใช้ก็ห้อย
เสี่ยวขึ้นยัง
เอาเมื่อบ่ได้ขายบ่
ไม่ได้ขาย
เปิดเท่าใดล่ะจังสิบ่ได้ขาย
ว่าตอนนี้สิขายสามสิบสามหนึ่งงวดน่ะนะ
สามสิบสามนี่มองเอาหรือต่อได้
มองเอาเลย
มองเอา
เออเป็นแม่ลูก
ลูกโตผู้
ลูกตัวผัว
ลูกแรกบ่ครับนี่หรือลูกสอง
เออลูกสองเลยเด้อ
ประมาณลูกสอง
ในท้องนี่ทับแล้วได้งวดเลย
ฮะ
ทับแล้ว
สมไปแล้ว ได้โดนไปได้ล่ะ สมโตบ่หรือสมหลอด
สมหลอดครับ
นี่ใบมีหลอดครับกำลังจก
โอ้โหมันหลุดโอ้ย
เพิ่นให้กันเดี๋ยวดังพุ่น
บือแล้วนะบือแล้วบือแล้ว
บือแล้ว <laughs> ห้อยมันให้กัน โอ้พอพันดัง วี แอล โลโจตัวนี้พี่น้อง
สามพันเด้อ
วี แอล โลโจใบหลอดเพิ่น
ค่ารถ
วันที่ผสมวันที่สามเดือนสิงหา ปีหกเจ็ดครับพี่น้อง วันที่สามมื้อนี้ วันที่สามคือกันประมาณเดือนหนึง
เดือนหนึ่งแล้วก็เดือน
ครับอ่ะยังตรวจบ่ทันได้ครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องไปรุ่นเอา
เดือนสามสิบสามเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบห้าอัพครับพี่น้อง
ห้องสามสิบหกแสนสามสามเจ้ามือเท่านี่เดียว
มองเอาสามสิบสามเอาเบิ่งลูกกันนะลูกตัวผู้ครับ
กูดีว่า
แต่แม่ซื้อสามลำก็ได้สิบหกไร่
รอๆครับโครงสร้างดีทรงลูกดีอยู่พี่น้องตัวนี้หนาครับทรงลูกหนาตึ๊บเลยเนี่ย
โอ้ความงวดอ่ะ
ครับ สูงใหญ่ สามหมื่นสามมองเอาเอาเบอร์โทรเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งเก้าหนึ่ง
สองหนึ่งเก้าหนึ่ง
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
ห้อยวินบ้างสิ
ห้อยวินสว่างนี่เนาะ
สนุดสนุด
สนด
ครับ
อุดร
บ้านดุงบ้านดุง
ครับผม ประกันประกันลำนี้เนาะครับเนาะ
ประกันตำนี้เลย
ครับแต่ว่าท้องตรวจบ้านได้พี่น้องครับเอาไปรุ่นเอา
ทางงวด
เอาขอบคุณหลายๆครับห้อย
ครับผมครับผม
เอาเบิ่ง งัวพอพวนกันนะเพิ่นได้หยังมาพี่น้องมื้อนี้
งามมาได้ลงมือก็ใช้ได้อยู่
ครับบ่แม่นยางงามปานใดว่าซั่นว่าโอ้มันก็สุดตัวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยงัว
เอาอีเมล
นี่บ่ ลูกตัวแม่
เออลูกแม่
โอ้ลำตัวยาวพี่น้อง
ลูกบักอันนั้นลูกบักทศพลเขาว่า
ลูกทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก
พวกลูกอยู่ว่า
ครับ ทรงลูกยาวอาลาดหนาครับเครื่องดำ ลูกตัวแม่ ครับ ลูกสองหรือลูกสามเหรอพ่อพวนนี่
พ่อสองแต่สามเนี่ย
ครับ ครับสิประมาณนี้ล่ะสูงร้อยสี่สิบบวกอยู่แม่นี่ ครับ เพิ่งเคยเข้าตลาดบอกคือเป็นหนๆครับ โอ้ทรงลูกงามตัวนี้ ทศพลก็ได้พี่น้อง กำลัง ดื้อครับแข็งแรงนางน้อยตัวนี้ คุณน่ะเบิ่งยางมาครับเพี้ยนนมนวมมา โอ้ เปิดเปิดเท่าไหร่พ่อพวน สี่หมื่นห้าครับพี่น้องเอ๋อ ส่งลูกงามๆแม่ท้องว่างบ่ครับตอนนี้
แม่ท้องว่างแต่ว่ามันขึ้นแล้วมันสมมากัน
เอาพร้อมทับเนาะครับเนาะพร้อมทับพร้อมสมพี่น้อง
รอรอรอบหน้าเลย
ครับ ซ้อมเอาอีกบ่เกินยี่สิบมื้อ ครับ
แม่มันก็ได้เงา
อ่าเครื่องดำครับ ของเสื้อกันกับลูกระบาดนี่ เท่าไรล่ะผู้เบาแม่ดัง ของเงิน แขกนุยบ่ ฮะ แม่นาง สูง ร้อยสามแปดประมาณนี้แหละพี่น้องตัวนี้แม่นาง เบิ่งเครื่องกันนะเครื่องดำอ่ะ เล็บก็ดีอยู่พี่น้อง แข้งดำ หูบ่นอแม่นางนี่ อ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง
เออที่ใช้ดีอยู่หรอก
ครับ
ใช้ดีอยู่
หูแน่อยู่ดอก บือลึงชัดครับพี่น้อง
ได้แค่เกียนเพียงขาไง
ครับ โครงสร้างเป็นแต่สูงแต่ใหญ่อยู่ตัวนี้พี่น้องเครื่องดำเท่าใดพอพวนแม่นาง
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าอ่ะ
เก้าพัน
เปิดมารอดสองหมื่นแล้ว
รอดสองหมื่นตัวนี้ต่อรองคุยกันได้
ตัวนี้ก็แม่นบ่
ตัวนี้ก็แม่น
หมื่นเก้าพันแล้วก็ตัวที่ สาม เปิดเท่าใดพอพวนตัวนี้
สองหมื่นห้าตัวนี้
สองหมื่นห้า ได้สีเนาะได้สีได้หนา <laughs> ได้เลิกพร้อมครับ ครับ
แข้งขาใหญ่หนา
เครื่องดำ เงาหางกลมบุรูดครับพี่น้องหนาตึ๊บนี่หันมาทางนี้แห้งคัก แดงแดงเข้มเข้ม สองหมื่นห้าหมื่นเก้าห้าร้อยแล้วก็สี่หมื่นห้า อ่ะเบอร์โทรครับผม
สี่หมื่นห้า หมื่นเก้าสองหมื่นห้า
ครับผมอ่ะทวนให้พี่ให้น้องฟัง เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
พ่อพวนสว่างแดนดินครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับพ่อพวนครับมาต่อรองเบิ่งครับพี่น้องมักตัวใดก็ได้ พ่อพวนจัด
ลงสวยไปเขาโค้น้ำยุ่งแม่ลูกมัน สวย
ปล่อยแล้วบ่
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ครับ พี่น้องทางไก่พ่ท่านผู้อยู่สนามโทรมาสวยหลาย เอาเบิ่งงัวงามน้องปอครับพี่น้อง สูงเจินเทินสวัสดีครับแม่นางบ่ล่ะ
แม่นางครับแม่นาง
โอ้ย สูงเพียงหูผมพี่น้อง สูงเท่าไหร่ล่ะปอ
วัดได้ร้อยห้าสิบเจ็ดแต่ว่าผมประกันร้อยห้าสิบห้าครับ
ประกันที่ร้อยห้าสิบห้าแต่ว่ามีอัพเนาะอ่า เครื่องดำ เป็นยังไงครับสมหรือบ่แม่นี่
ยังครับฟันน้ำนมอยู่
โอ้ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ เบิ่งงัวฟันน้ำนมครับพี่น้อง ติดด่าง ลูกพอพันธุ์ใดผู้นี่พี่น้อง ของแท้ต้องดังลูกพอพันธุ์ดัง แผลเป็นไปถือกหยังมาผู้นี่อยู่รอ
ทางนี้มาเบิ่งมาเบิ่งทางนี้
นี่พี่น้อง
มันหาน้ำบักจับ
เอาเดี๋ยวผมหาทางเขากันนะพี่น้องงัวจากแน่นๆจักหน่อยทั้งนี้ โอ้ทั้งนี้
ครับมันอยากหาน้ำ หมูอันตัวใหญ่อันตำมันใส่น้ำบักจับครับม่วน
เป็นห้อยขูดห้อยน้ำจับ
ครับแล้วก็เศร้าน่ะ
ครับ
เจ้าของเพิ่นฉีดยาอันนี้ใส่
ครับสีจาม่วง
ครับ
ครับนี่แผลแห้งแล้วพี่น้องเป็นมันเป็นแผลเป็น สูงร้อยห้าสิบห้าแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง ยืนดีครับพี่น้อง
ยืน
ขาหลังเบิ่งเด้อพี่น้องนี่
แข้งขาดี
ตรงจุดเลยครับ ด้านหลัง
พวกของกันได้ครับ
ตรง หลังขาตรง เอ่อขาหลังตรงครับพี่น้องเล็บงาม เปิดเท่าไดล่ะแม่ พันธุ์แม่บอกเขา
สี่หมื่นสามพันบาทครับ
สี่หมื่นสามเนาะ
ครับ
ต่อได้
ต่อได้ครับ
ครับผมยังเป็นฟันน้ำนมอยู่เด้อพี่น้องนี่ครับยังสูงได้อีกอยู่นี่ยังสูงใหญ่ได้อีกอยู่นี่
ฟันน้ำนมครับ สิบร้อยหกสิบกว่าอยู่ว่าจะได้ลูกได้เจ้า
ครับ อาจจะร้อยหกสิบมีครับ สัวสียู อ่าแม่นางตัวที่สองหน่อยลงมาจักหน่อยครับเครื่องดำ ร้อยสี่สิบ อัพอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้ แม่นางเท่าไรล่ะตัวที่สอง
สองหมื่นสามพันครับ
สองหมื่นสามเอาผู้งบบ่หลายมาจัดตัวนี้ครับพี่น้อง
ฟันน้ำนมเพื่อนครับ
ครับยังเป็นฟันน้ำนมอยู่คือกัน บดก็เครื่องคือกัน
ครบเครื่องครับ
ครับ เครื่องดำ แข้งดำหูดำสองหมื่นเท่าไรก็
สองหมื่นสามพันบาท
สองหมื่นสามแล้วก็สี่หมื่น
หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม อ่ะ
สาวฟันน้ำนมเพื่อนครับ
ฟันน้ำนมคือกันบ่นี่ โอ้งวนพันธุกรรมมันเลือดสูงครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งมันใหญ่ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ เป็นตะหูแท้ละพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวเบิ่ง
แต่ว่าตัวนี้ มันอยากอันนี้จังหน่อยเพราะว่าเขาเปลี่ยนเข้ามันแห้ง
มันเป็นจังไดเกาะ
เปลี่ยนเข้ามันว่ามันอยากตื่นจังหน่อย แต่ว่าก็หูอยู่ดอก
เปลี่ยนเขาเขาจับเปลี่ยนเขาเปลี่ยนหยังเขาเหรอตกใจ ครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าหูอยู่ได้พี่น้อง
จับได้อยู่
ลังโตเขาใกล้บ่ได้บ่เด้ ถ้ามีหมอมีหยังมาเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังให้แต่ว่าเขาเฮ็ดเองเนาะเปลี่ยนเอง ครับ เท่าใดตัวที่สามล่ะ
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดเอาราคาก็ยังพอฟังอยู่พี่น้องตัวใหญ่นี่ เอาเบอร์โทรละ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
หกเจ็ดสองห้า
หกเจ็ดสองห้า
ครับ
น้องปอครับพี่น้องสว่างแดนดินอ่ะขอบใจหลายละครับผมจัดงองามมาสาม แม่ แม่ฟันแม่บอกครับแม่นาง โอ้ตัวนี้แหละพี่น้องสุดๆเลย โครงสร้าง แม่ลูกเขา
เขาบ่สามัคคีกัน
ก็เอิ้นว่าเขาอหยังแหละ <laughs> แบบนี้พี่น้อง
แม่ลูกเขาบี้มันให้ลูกงามดีก็เลยซื้อ แม่ลูกมันนะครับ
แม่ลูกมันบ่ล่ะห้อยวน
แม่นแล้วมันยังกินนมอยู่เนาะ
มันบ่แม่นหยังดอกพี่น้องมาส่งลูกโก้ก็เจ้าของคักแน่แท้ แดงๆหนาๆครับตัวแม่นี่
เศร้าหก
สองหมื่นหก
กินนมแม่ลูกมันหมดเลยเนาะ ถ้าไม่กินนมใช่ไหม
นี่ลูกที่สองหรือที่สามนี่แหละพี่น้องตัวนี้ สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบ
เขาเจ้าว่าลูกแรกจักลูกแรกลูกสองแล้วบ่รู้จักน้องเขาเจ้า
สิประมาณลูกสองบ่สองกับสามนี่แหละพี่น้อง
บ่บ่บ่ครับเพราะว่าเขามันยังหนี
สิประมาณลูกสอง
เขาเขาไม่ให้มีกันไหม
บ่เกินลูกสอง
เกินลูกสองว่าเขาให้มีกันปกติเขากันหนึ่งกับลูกตัวหนึ่ง
ครับ ครับ เปิดเท่าไหร่เกาะชุดนี้
เก้าหกเก้าหก
สองหมื่นหกต่อได้เนาะ
ต่อได้
แม่นางน้อยบ่แม่นบ่
แม่นอยู่
นี่ผู้ใดงบบ่หลายนี่แม่นางน้อยนี่
เงินสองห้าร้อยลดได้
หมื่นสองห้าร้อยต่อได้เครื่องดำ เอาสอใสครับพี่น้องนางน้อยตัวนี้สูงก็สิประมาณเมตรสิบละพี่น้องตัวนี้ อ่ะเปิดโทรไว้นี่ละ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ด หอยวนวาลิศอ่ะขอบคุณครับผมจัดมาสองชุดครับพี่น้อง ห้องเอาลูกห้องปันไดกับบ่มา
เออ
ขายแล้วบ่ให้เม็ด
มาเร็วมาเร็วพอครับพอนะมามาปั๊มปั๊มไล่ง่วงขึ้นรถไฟนะ
เจ้ากลับบ่
เอาครับครับพอนะไม่ได้ขาย
หลายปันไดล่ะ
เจ้าหกห้าร้อยครับ
เปิด
แม่
ลูก
ลูกลูกแม่เออลูกตึก
ลูกผูครับ
ครับงัวแดง
จะแม่นให้ลูกคือเจ้าของครับครับพี่น้อง แม่ด่างลูกกะด่าง ลูกผู สิประมาณลูกสองลูกลูกสามประมาณนี้แหละพี่น้องนี่แม่ก็สูงร้อยสี่สิบกว่า เครื่องดำ เฮ็ดพอพันธุ์ก็ได้นะพี่น้องนะไข่ดำ
ดีครับลูก
ครับเปิดอยู่สองหมื่น
ครับเศร้าหกครับสอง
สองหมื่นหก
ห้องครับ
ต่อได้เนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรไปนี่แหละ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
สองเก้าหก
สองเก้าหกหอยมิตรเจริญศิลป์เอาขอบใจได้ละครับผม
ครับ
อ่ะฝากพี่น้องครับงัวเลี้ยงหอยมิตรครับเดี๋ยวขึ้นรถแล้ว สวัสดีครับหมานบ่ครับเมื่อนี้
ขายบ่ได้ขายซื้องัวตืมอีกสองตัว บ่ได้ขาย
งัวเลี้ยงหรืองัวเนื้อล่ะพ่ออ๋อ
อันนั้นงัวไปลงโครงการนี่เขา สองแม่นางน้อย
โครงการนี้หยัง
โครงการอิหยังบ่นี่เงินอิหยังอยู่เขาเจ้า เงินเกษตรกรนี่
ครับเขาเจ้าให้หาให้
แม่นสิบตัว
อืม ได้ละสอง
บ่อนอยู่เรือนก็มีอยู่
โอ้เดี๋ยวไปเติมกัน
แม่นเอาแม่แม่ลูกก็เอาแม่ลูกแม่
ครับ
แม่เปรี้ยวก็เอา
ครับ
เขาเจ้าตีให้ได้นั่น้
โอ แสดงว่าช่วงนี้มันมีโครงการ ของรัฐบาล
การ
หางัวให้เลี้ยงหางัวให้ไทบ้านเลี้ยงบ่พ่อ
สิแม่นก็บ่จัก
ครับ ได้แล้วสองอันแม่นางนั่นบ่
สองตัวนี่
ครับแดงๆนะ
ตัวละสิบสาม
ครับ ซื้อตัวละสิบสามกว่าเบิ่งราคาเด้อเป็นของงัวสิบสามครับแม่นางสูงสิประมาณร้อยสามสิบแหละพี่น้อง ครับ
พอมาเลยพอ
เอา บ่ได้ขายก็ต้อง บ่ได้ขายก็ต้องได้ซื้อเนาะพ่อเนาะแต่ละมื้อ
มือขายก็ได้ซื้อ
ครับ พอเผาครับทางวานอนเพิ่นหางัวไปให้ เอ่อพี่น้องไทบ้านครับงัวโครงการเนาะซั่นแต่ว่าเพิ่นเอ่อ บ่ฮู้ครับว่าเป็นโครงการอิหยังเขาให้หาให้สิบตัวครับ เอาเบิ่งแม่นางหน่อยครับพี่น้อง เปิดบ่ครับหรือ
เปิดเปิด
หรือมองเอา
เปิด
ราคาเปิดครับ มองขายมีอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นางน้อยตัวนี้สูงก็สิประมาณเมตรสิบห้าครับ บวกลบครับพี่น้อง โอ้บือลึง ลูกผสมครับ เครื่องดำ มีตัวเดียวบ่คุณพ่อ
ผู้เล่น
ฮะ
แม่นเบิดเลยเนี่ย
อันนี้ก็แม่น
ตัวนี้สิบสี่
ไอ้
หมื่นสี่
อ้วนๆเนี่ยบ่
ครับ
แม่นางคือกัน
แม่นาง
ครับตัวนี้ อ้วนครับตัวนี้สูงสิประมาณเมตร
ตัวนี้สิบสามห้าร้อย
ตัวนี้ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ด อ่ะ หมื่นหมื่นเท่าไหร่ก็ตันๆนี่
หมื่นสี่
หมื่นสี่
นี่สิบสามห้า
หมื่นสามห้าตัวนี้เป็นแม่แยกลูกหรือแม่นางหน่อย
แปดห้า
แม่นางหรือแม่แยกลูกตัวนี้แม่นางเนาะสีจำปาครับตัวนี้สูงที่ร้อยสี่สิบอยู่พี่น้อง อันอ้วนๆนี่แม่แยกลูกป่ะนี่
แยกลูกสิบเก้า
ครับ หมื่นเก้าท้องว่างเนาะครับเนาะ
ของวาง
ครับสูงที่ร้อยสามสิบห้าอัพอยู่ เอาฝากกันเบอร์โทรไปนะครับผม
อันนี้นะเอาเสื้อลายนะไปเอาน้ำเสื้อลายเจ้าของนะ
ครับ เบอร์โทรไปเนี่ยห้อย
แล้วบอกเบอร์โทรเล่าได้นะ
เบอร์โทรเนี่ยครับผมมาครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ห้าหกเก้าหนึ่ง
ห้าหกเก้าหนึ่งห้อยหยังฮึ
ห้อยสอน
ห้อยสอนมาแต่ทางใดเนาะครับเนาะ
ดงมะไฟ
ดงมะไฟสกลนครครับผม นี่มาหาผู้ใดอยากได้แม่นางหน่อยครับพี่น้องเพิ่นเปิดมาหมื่นครับ
นางน้อยกับแม่เลี้ยง
ครับ ราคาเอากะสิรอดหมื่นลงมาแหละพี่น้องแต่ว่าก็มาคุยกันเบิ่งครับใกล้ไกลครับผม สวัสดีครับห้อยทมไม่ยังถือเสือกยัง
ได้ ได้เสียกของว่าน้อยครับพี่น้อง เรียกนี่แม่นางครับแม่ลูกกับแม่นางครับ
แม่นาง
อันนี้เป็นแม่นางนะครับ
สูงอ่ะผมถอยกันนะมันยางก็มาหาผมสูงสิประมาณ ร้อยสี่อยู่พี่น้อง
ที่คิดที่เราครับ
ครับ เครื่องดำ
ครับเครื่องดำครับ
ประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
ตอนนี้ครับแข้งขาครับประกันให้ครับ
ครับขาทกขาถอนเปิดเท่าไหร่ครับแม่นาง
สองหมื่นหนึ่งพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพันอ่ะต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับผม ต่อได้ครับผมต่อได้
อ่ะแม่นางแม่นางคือกันหมดตัวนี้
อันนี้เป็นแม่ลูกครับเลยครับ
ใส่ลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นอยู่ทางหลังครับลูกขาวลูกบดนะครับ
ลูก ขาวลูกจำปา <laughs> โอ้แม่หัวโล้นตัวนี้
ครับลูกบวช เขายิบหลอดพิษครับพี่น้อง
ฮะ
เขายิบหลอดพิษ ว่าใส่ฮีโร่หกแปดแต่ว่าเพิ่นยิบหลอดยังมาใส่ให้บุรูคือกัน
ปกติถ้าว่าลูกหกแปดแม่แดงพ่อแดงมันก็น่าจะแดง
มันต้องแดงเนาะครับผมมันออกบดแบบหัวหน้า
<laughs> แต่ว่าลูกขาว นี่ลูกตัวผู้ครับ
ครับพี่น้อง
หอยทมก็เลยว่าเขายิบหลอดพิษ ลูกหลอดลูกหกแปด
ว่ามันอยากฟาดหูกระทบได้ไหมนี่แม่
<laughs> ครับ ออกหูจักหน่อยพร้อมครับออกขาวพร้อม
ปีออก แล้วหูเจียงนิสัยดีอยู่หรอกครับพี่น้อง
เอ้าม้วนขึ้นบ่ ฮะ
ยังว่าผมว่า
ม้วนงัวขึ้นบ่ล่ะ
ยังว่า
ครับไล่
โคบเด่นนี่สิกับพ่อจ้าครับพี่น้อง
โคมลูกตัวนี้ครับ
ลูก
เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
เปิดไว้สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสอง
ครับราคาก็ล่องได้ครับผม
ครับงัวงามนะครับแม่นี่
พี่น้องโทรหาเอาเด้อครับเด้อ
ครับสี่หมื่นสอง
ว่าโหลดธรรมศาสตร์ครับบ่ได้แต่งมานะครับผม
ครับ ผู้ใดมักหัวโล้นๆครับ
บ่ได้แต่งมาครับโหลดธรรมศาสตร์นะครับพี่น้อง สี่ที่สองเลยพี่น้องอยากแยกกับมาคุยกันนะครับ
ครับ โอ้แยกก็ได้อ่ะมาคุยกันเบิ้ง
ครับผม
อยากได้
แยกก็ได้ครับผม
อยากได้เฉพาะแม่หรืออยากได้เฉพาะลูกก็คุยกันได้ครับผม
ครับผมแยกได้ครับอันนี้แยกได้นะครับเด้อพี่น้องผมแยกให้ได้
ครับเอาเบอร์โทรครับผม
พี่น้องอยากได้แต่แม่มันก็ได้ครับผมตัวนี้เลยครับตอนให้
โอ้ตัวที่สามแม่นาง
ตัวนี้สองหมื่นสองพันครับตัวนี้ เต้าสองครับพี่น้อง
สองหมื่นสองแข้งดำ
ครับ ครับ
ขอบหูดำ
หูเชียงนิสัยดีครับพี่น้อง
นิ่งครับตัวนี้พี่น้อง เลิกดีเครื่องดำ เท่าไรก็ตัวนี้
สองหมื่นสองพันบาทครับ
อ่ะก็ต่อได้อีกคือกันอยู่เนาะ
เอาครับผม
เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ครับผมห้อยทมบ้านสบายหก
หอยทมสว่างแดนดิน ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับหอยทม
ครับ
หากตัวใดก็มาคุยมาต่อรองเบิ่ง ประมาณโมงครึ่งครับตอนนี้พี่น้องนายหอยก็เริ่มทยอยกลับหลายแล้วครับ ครับสนามเริ่มบางแล้วพี่น้องตอนนี้ อ๋อก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม สนามบ้านโคกเจริญครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม อ๋อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ มันมาห้อยมื้อนี้
หมันอยู่ครับ
ครับได้การได้การ